สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ เอก็แค่มาส่งข่าวนะจ้ามื้อนี้ มาส่งข่าวเรื่องสอบเรื่องเรียนเนาะจ้า เรียนดูแลผู้เฒ่า สอบแล้วผ่านพอดีพี่น้อง คาบเส้นมับเลยจ้า กะคิดว่าสงสัยครูก็สิซอยแหละ เพราะว่ามันกะคาบเส้นโพดน่ะนะ ก็เลยคิดเอาเองว่าครูน่าจะเป็นครูเป็นคนซอยเนาะจ้ะ เอ้า เพิ่นคือจอดจั่งซี้ จอดดากกะบ่บิดพี่น้อง <laughs> ข้อยก็งงนำรถ ถ้ารถใหญ่มานะ ลาวสิบ่บิดดากลาว นั่นล่ะ เอก็มาส่งข่าวว่าผ่านจ้า หลังจากนี้ไปก็คือโล่งแล้ว เรื่องเรียนก็คือบ่ต้องห่วงในหัว แต่ว่าเอสัญญากับครูคนที่คุมสอบเอน่ะว่า เอต้องพยายามหา ต้องพยายามจำศัพท์ที่ใช้เฉพาะในหน่วยงาน เพราะว่าในหัวเอบ่มีเลย มื้อเอไปสอบนั่นคือแบบว่ามึนตึบ ไปแบบวัดดวง วัดเอาหัวใจไปเสี่ยงเลยแบบ แต่ก็โอเคพี่น้อง แต่ที่เอก็คิดนำหมู่อีกสองคน คือของเอนี่คือว่าเกือบตก หมู่อีกสองคนนั้นเกือบได้ สอบทั้งหมด 16 คน ผ่าน 14 คนพี่น้อง เอเป็นคนสุดท้ายของห้อง เอเป็นคนแบบว่าโหล่สุดของห้องเลยคะแนน แต่ว่ากะทำใจได้ รับได้ บ่ได้เสียใจเลย เอก็ขอบคุณเทิงครู ขอบคุณทั้งเซนเซอร์ ขอบคุณเซนเซอร์ ขอบคุณครูนำ ที่แบบว่าเขาซอยจนว่าเอผ่าน เอบ่รู้ดอกว่าเขาเว้าอิหยังกัน เอบ่รู้ว่าไผเป็นคนอยู่ เอคิดว่าครูประจำวิชาน่ะ เพิ่นเป็นคนซอยแหละ บ่คันซั้นเอคือสิได้ยากเติบอยู่อัน 02 แต่ว่าเอก็ดีใจพี่น้องที่ผ่าน ดีใจหลาย เพราะว่าสิได้บ่ต้องห่วงเรื่องนี้ สิได้ห่วงเรื่องอื่น งานน่ะ กะเดี๋ยวเอก็ยังทันได้ติดต่อกับหัวหน้าที่เขารับปากว่าจะรับเอเข้าทำงานน่ะเนาะ เอทันได้ติดต่อเพิ่นไป แต่ว่าบัดนี้เอก็สิได้มาโฟกัสเรื่องของลุงกับเรื่องของทำงานเท่านั้นพี่น้อง หลังจากนี้ก็คือโฟกัสเรื่องงานกับเรื่องพ่อใหญ่ก็พอแล้ว คิดว่าบ่ต้องปวดหัว บ่ต้องซีเรียสเรื่องเรียนเรื่องสอบ ตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดงานแล้วก็เบิ่งพ่อใหญ่ดีกว่า กะหลายคนมากเลยที่เข้ามาซอย ทั้งเพื่อน ทั้งคนเดนมาร์ก ทั้งคนไทย ทั้งหลายคนมากที่แบบว่าทั้งดึงทั้งลากเนาะ ก็สิอยากเว้าให้ฟังนิดนึง มื้อวันจันทร์เนาะ จับเคส มื้อวันจันทร์จับเคส เนื้อหาที่สิเอาไปเฮ็ด ที่จะเอาไปสอบวันพุธ จับเคสปุ๊บ ก็มาตั้งหลักกันอยู่บ้านน้องอีกคนนึงเนาะ ก็พากันมาเฮ็ดนำกัน เฮ็ดบ่ทันแล้วดอก แต่ว่าสิกลับบ้าน มีแต่สิกลับบ้าน เพราะว่าพ่อใหญ่สิไปตรวจเลือด เอก็เลยบอกน้องเพิ่นว่า แป๊บหนึ่งแหละ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน ก็เลยกลับบ้าน กลับบ้านไปพาพ่อใหญ่เข้าไปในเมืองไปตรวจเลือด ก็บ่ได้ตรวจได้ไวเด้ เพราะว่าเฮาก็จองคิวนู่นนี่นั่น ก็โดนเติบอยู่ ใช้เวลาหลาย หลายเติบอยู่ ก็เทิงไปเทิงกลับ เทิงไปนั่งรอ เทิงนู่นนี่นั่น ก็หลายชั่วโมง แล้วเอก็กลับมาฮอดบ้าน พอกลับมาฮอดบ้านแล้วเอบ่มีสมาธิในการจะเฮ็ดเคสต่อนะ เอก็เลยโทรหาพี่อีกคนนึง เพิ่นก็ว่า มา มา มาสิซอยเฮ็ด เอก็ไปหาเพิ่น เพิ่นก็ซอยเฮ็ด เฮ็ดจะว่าเกือบแล้วเด้พี่น้อง เพิ่นซอยแบบไกด์นำทางให้ แต่สมองเอบ่ไป สมองมื้อนั้นบ่มีหยังในหัวนี่คือแบบตื้อไปเลย สมองตื้อตึ๊บไปเลยนะ บัดนี้ก็เลยตัดสินใจ ก็มื้อนั้นก็กลับบ้านเดิกอยู่เด้ มื้อวันจันทร์น่ะนะ เป็นวันเกิดลุงพร้อม ก็เทิงพาลาวไปหาหมอ เจ้าของเทิงจะเฮ็ดเคสนู่นนี่นั่น วินมากเลย เครียดหลายเรื่องหลายแนวเต็มหัวไปหมด ก็โอเค งั้นก็กลับบ้าน เกือบ 3 ทุ่มกว่าแหละ กลับบ้านน่ะ บัดนี้ พอมื้อวันอังคาร มื้อนั้นบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ วันอังคารก็ตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ด แต่ว่ามันบ่แล้วดอก เฮ็ดเคส ก็เลยนัดน้องอีกคนนึง น้องอีกคนนึงล่ะ ที่มานำกันมื้อวาน มานำกันวันนั้นจันทร์น่ะเนาะ นั่นล่ะ อยู่นำเพิ่นจนว่าเที่ยงมั้ง บ่ไหว มีแต่สิเมือ เที่ยงบ่ายโมงก็สิกลับ น้องเพิ่นเลยว่า บ่ได้ พี่เอ พี่เอต้องทำให้เสร็จก่อนนะ ไม่งั้นไม่ให้กลับนะ ว่าซั่น ถ้าน้องเพิ่นบ่แบบว่าดึงสติเอกลับมา เอบ่ได้เฮ็ดดอก เอก็บ่เฮ็ด เอเฮ็ดบ่แล้ว เฮ็ดเคสจะว่าแล้ว เฮ็ดไปสาวๆไปนั่นล่ะ แล้วก็ เฮ็ดแปะๆ เฮ็ดไมนด์แมป เฮ็ดใส่กระดาษไปเป็นมั่วๆ ไปดอก บ่รู้เลย บ่รู้จะเว้าเรื่องหยัง กลับไปฮอดบ้านก็ไปนั่งเฮ็ดต่อหน่อยหนึ่ง ก็พอได้อยู่บ้านกับลุง ไปฮอดเฮือนลุงก็เลยเว้าให้ฟังว่าหมอโทรมาว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เอแฮ่งเออแดกไปหนักกว่าเก่าอีก แบบว่ากอดกันไห้ผัวกับเมียแหม โอ้ คือสภาพมื้อวันพุธ วันอังคารแล้วตะลิโตนเจ้าของ ตื่นยามมื้อเช้ามาก็เตรียมตัวออกมาแต่เช้าเลย เพราะว่าสมองก็คือ เอาง่ายๆ คือไปตายเอาดาบหน้าพี่น้อง อารมณ์แบบว่า เออ เดี๋ยวไปตายเอาดาบหน้า ว่าได้บ่ได้จั่งใดก็ซ่างหัวมัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน กะคิดในใจก็คือว่า ถ้าบ่ผ่านเขาก็สิให้ซ่อมแหละ เออ คิดแค่นั้นเลย แบบกะว่าบ่ผ่านก็ยอม เพราะว่ารู้แล้วว่าสภาพเจ้าของบ่ไหวแท้ๆ นอนได้ แต่ก็นอนได้บ่หลับ นอนบ่อิ่ม นอนตื่นตี 4 มา มานั่งเบิ่งเคสต่อหยังซี้นะ ไปบ่เป็นเลย แบบว่า เอาจริงๆ บอกบ่ถูก มื้อนี้รู้สึกโล่งมากเลย มื้อวานนี่ พอครูบอกว่าได้ 2 เท่านั้นละ เอก็โอ้ย โล่งหัว เว้าแบบ ขอบคุณเทิงครูเทิงอันนี้ คะแนนอาจจะได้น้อยกว่าหมู่ แต่ว่า เอคิดว่าเอโล่งกว่าหมู่ <laughs> โล่งหัวกว่าหมู่อะ เออ เอ้ย ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทั้งคนที่ผลักดันต่างๆ นานาเลย แบบว่าที่แบบว่าดึงสติเอกลับมา คันซั้นเอก็เฮ็ดบ่แล้ว คันซั้นเอก็บ่ได้อาจจะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เอเดินเข้าห้องสอบอะ เดินเข้าไปทั้งน้ำตา จนครูถามว่าเธอไหวบ่ ก็เลยว่าไหว เพราะว่าก็อยากแล้ว อยากสอบ แล้วหมู่คนเดนมาร์กก็มาเอาดอกไม้มาให้ ให้กำลังใจ มากอด มาหยังซี้ แบบโอ้ย จั่งใดก็ต้องสู้ บ่สู้บ่ได้ ต้องสู้ ก็เลยได้พลังตรงนั้นล่ะขึ้นมา ฮึดๆ ขึ้นมาสู้ หัวใจนี่แบบว่า เหลือทอนิดนึง มื้อวานนี่ คือผ่านก็ผ่าน บ่ผ่านก็คือยอม ยอมที่จะโดนให้เขาซ่อม ยอมที่จะสอบซ่อมน่ะนะ ในความคิดเอนะ ถ้าคือบ่ผ่านน่ะนะ เออ แต่ว่าก็โล่งพี่น้อง โล่งหัว ตอนนี้ก็แค่รอเขียนใบสัญญาที่จะเข้าทำงาน ว่าจะเฮ็ดงานตอนใดหรืออิหยังจั่งซี้นะ เอคิดว่า นี่ละ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเอเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจเอไปโดนๆ เด้อ จั่งใดก็พบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า มื้อนี้สิเอารถไปเปลี่ยนอิหยังดอก เปลี่ยน เขาเอิ้นว่าหยัง อยู่นี่เขาสิเอิ้นฟิลเตอร์แหม เอบ่รู้ว่าภาษาไทยเอิ้นหยัง เอาไปเช็คนะ คิดว่าจะได้ทำความสะอาดซื่อๆ หรือสิได้เปลี่ยน อันนี้บ่ทันได้ฮู้ ต้องรอเบิ่ง